มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
เฮ้ยนี่ไงสีเขียว
เออ ให้เราเจอสีน้ำตาล
แต่เราไปหาสีเหลืองแล้วต่อไปสีน้ำตาลอ่อน
มูนวัวหรือเปล่าเนี่ย มีมดแดงด้วย
ฉันไม่เจอสีอะไรเลยอ่ะ
นี่ไงน้ำตาลอ่อน นี่
นี่เธอ
โอ้
นี่ไง
นี่ไง
เนี่ยเราจะสีเขียวอีก แล้วก็สีเหลือง
นี่ไงสีเขียว
นี่ไงสีเหลือง
นี่ก็เขียวตื้อ
เราขอใบเขียวเยอะๆเลย
มาเร็วโอ้ขึ้นกัน
เรามีสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวสีเขียว
นี่ทั้งตะกร้า
นี่มาเดี๋ยวมานับกันว่าทุกคนมีกี่ใบ
มี โอ้โห
มา
ของตินมีสีเหลืองมีสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแล้วก็มีสี่เขียว
นี
ทาน
ของสีเขียวของเรามี8อันสีเหลือง 1 2
ของเรามี 7 แต่ดูจากใบเขียวของเราแล้ว
3ใบมันเหมือนกันเลยแต่มันคนละสีมันมีใบแหลมเหมือนกันเลย
มันมีลายเหมือนกัน
แต่สีมันไม่เหมือนกันเลยนะลายเหมือนกัน
ใช่ดูของเราก็มีเนี่ย
มีนะ
ของ
แต่ทำไมใบมันเหมือนกันเลย
มันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลเหรอ
ก็น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่ข้างบนมาเป็นสีเขียว
สีเขียว
หรือว่ามันเปลี่ยนตามฤดูกาลอ่ะ
ก็อาจจะใช่
อุ้ยสีเขียวเย็นมากเลยอ่ะ
สีเขียวมันนิ่มดีนะ
ใช่มันนิ่มๆลองจับใบสีเหลืองดูใบสีเหลืองมันดูแห้งๆเนอะ
โอ๊ย
ฝืดขึ้นนิดนึง
ดูนี่นะ ดูของสีเขียวนะ
ใบสีเขียวคือแบบลื่นเป็นสไลเดอร์เลย
เขียวมันขรุขระด้วย โหหักง่ายมากเลยแถมเป็นแหลลิโก้
ไม่
สีน้ำตาลเข้ม โอ้โห กรอบมาก
กรอบมาก
โอ้มันขาดน้ำ
มันขาดน้ำ
ดูดิดูสีเขียวนะไม่เห็นมีเสียงเลยเนี่ย
สีเขียวแข็งแรงสุดเลย
สีเขียว นี่ไงดูดิ
สีเหลืองก็ไม่ค่อยดีมาก โอ้เราฉีกแล้ว โหเราฉีกได้ประมาณนี้
จะ ตามสีน้ำตาล
ถ้าเราเติมเขียวอมเหลือง
เย้
ทำไปเรื่อย ว้ายมันมีน้ำด้วย
โอ้ยของเราตำแป๊บเดียวก็แตกแล้ว ของเราไม่มีน้ำเลยดูดิ
น้ำข้างในมันเป็นสี เขียว
เทแอลกอฮอล์กัน
โอเคเราเทก่อน
เอ้ยพ่อ
ต้องใส่แอลกอฮอล์ลงไปด้วย
ไม่เราใส่
ฉันยกน้ำขึ้น
อุ้ยของเราสีเขียวเลยอะ
ของเราก็เขียว
แต่มันเขียวอ่อนไง
ฉันสับมัน
จริงๆตักขึ้นมาดูดิ
ดูของเรา ใบน้ำตาลมันคนไม่มีสีเลย ใบสีน้ำตาลมันแก่แล้วไม่เห็นจะมีสีออกมาเลย
สีเขียวอ่อน แต่ของฉันมีสีออกมา
เราต้องการสองอัน
อุ๊ย
เราจะดูดทั้งสองอันเลย
เราขึ้นเราไปก่อน
อ่ะเราเอาแก้วสี
แต่ทำไมมันขึ้นช้ามากเลย
แต่มันดูเร็วนะ ฉันก็จะกดมันลงไปเลย
แก้วใบแรกคือ
เขียว
เขียวเลยอะเขียวจริง
ใบสีเขียวอ่ะมันยังอ่อนอยู่มันถึงออกสีเขียวได้เยอะเลย
ต่อไปแก้วต่อไปสีเหลืองก็เป็นสีเหลือง
อันนี้ดูเหมือนไม่มีสีฮะสีเขียวไม่ค่อยมีสีเลยอ่ะ
ใบไม้สีน้ำตาลมันไม่มีสีออกมาเลย
ไม่มีสีออกมาเลย
มันคงแก่แล้วอ่ะมันคงไม่มีสีอ่ะ
คุณใบไม้เนี่ยก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ ต้องกินอาหารทุกวัน แถมยังเป็นพ่อครัวที่ทำอาหารเก่งมากๆด้วยนะ คุณใบไม้ใช้สีเขียวในตัวช่วยปรุงอาหาร พวกเขาโตขึ้นทุกวัน พอโตขึ้น สีของเขาก็เปลี่ยนไป เหมือนกับหน้าตาพวกเราที่เปลี่ยนไปนั่นแหละ สีเขียวในตัวน้อยลง ก็เลยทำอาหารได้น้อยลง แล้วพออายุเริ่มมากขึ้น ดูสิ สีของเขาเปลี่ยนไปเยอะเลย ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมีอะไรไว้ปรุงอาหารแล้วนะ โอ้โห เขาคงอยากพักผ่อนเต็มที่แล้ว หลับให้สบายนะคุณใบไม้
ตัดใบไม้ เราตัดให้มันโค้งๆนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้แล้ว เหลืองมา
ฉันจะระบายให้เหมือนใบจริงเลย
เราหยิบสีเหลืองมาด้วยดูดิ เรียบร้อยใบที่สอง
เอาแล้ว
ใบไม้สีเขียวมันเป็นใบอ่อน
ฝาปากกาเราหาย
สีน้ำตาลอ่ะ ใบมันแก่แล้วอะไร
ใบที่แก่แล้วมันคือใบไม้แห้ง
ฮึบ สี
สีมัน
มันไหล
มันไหลออก
เริ่มไหลออกมาแล้ว แต่มัน
เฮ้ยดูมันโดนน้ำดิ
สีเริ่มไหลแล้ว
เริ่มแล้วไอ้นี่โดนน้ำละ มา
นี่
ตัด
แต่เราเอาออกเยอะมาก
เดี๋ยวฉันร้อยไหมผมให้ไหม
เอ้าถ้าเราว่างดิ
หลายๆสีเลย หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูจะคิดค้นวัคซีนให้คนทั้งโลกได้ฉีดวัคซีนเข็มเดียวแล้วป้องกันโรคระบาดได้ทุกโรคเลยค่ะทุกคนในโลกต้องมีความสุขมากๆแน่เลยเพราะจะไม่มีคนป่วยเลยเย้ ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ